การเดินทางไปยังสันหลังมังกรหรือทะเลแหวก เริ่มต้นจากการลงเรือที่ท่าเรือในอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูล ระหว่างทางชื่นชมความสวยงามของธรรมชาติ วิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้าน ผืนป่าชายเลนพื้นใหญ่ ที่ชาวบ้านร่วมกันอนุรักษ์ไว้ เป็นแหล่งทรัพยากรที่สำคัญ เราใช้เวลาเดินทางราว 40 นาที ก็มาถึงจุดที่เรียกว่าสันหลังมังกรค่ะ
คุณผู้ชมคะจุดนี้แหละค่ะคือเป้าหมายของเราในวันนี้ที่เรียกว่าสันหลังมังกรค่ะ ซึ่งก็อยู่ในจังหวัดสตูลค่ะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้น้ำทะเลนั้นเริ่มลดลงเรื่อยๆนะคะ แล้วก็โผล่ให้เห็นสันหลังมังกร ซึ่งปัจจุบันกำลังได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวอย่างมากทีเดียวค่ะ วันนี้คงต้องมาลุ้นกันว่าจะเห็นสันหลังมังกรความยาวขนาดไหนค่ะลุ้นกันค่ะ
ระดับน้ำที่ค่อยๆลดลงทำให้เริ่มมองเห็นเกลียวคลื่นทอดยาวคดโค้งไปมากลางทะเล คล้ายกับมีมังกรตัวใหญ่กำลังเคลื่อนไหวไปมาใต้ผิวน้ำ ไม่นานปรากฏการณ์ธรรมชาติก็เฉลยให้เราได้รับรู้ถึงที่มาของคลื่นเหล่านั้น เมื่อสันดอนทรายใต้ผิวน้ำค่อยๆโผล่ขึ้น กลายเป็นทะเลแหวกกว้างกลางทะเล ซึ่งแท้จริงคือสันดอนทรายที่ทอดยาวอยู่กลางทะเล ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสและถ่ายภาพประทับใจ เหมือนยืนอยู่กลางทะเล ฉากหลังเป็นเขาตะบัน สวยงามอย่างที่เห็น และกำลังได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวอย่างมาก
ถ้าตอนน้ำยังลงไม่แห้งนะครับ มันจะเป็นสันหลังนะครับ มีคลื่นตีสองฝั่ง เป็นสันหลังมังกรเป็นทิวนะครับ ระยะ ความยาวประมาณ1กิโลครึ่ง จะเริ่ม10 ค่ำนะครับ10 ค่ำถึงประมาณ5 ค่ำเราใช้ระยะท่องเที่ยวประมาณไม่เกิน15 วันต่อเดือนนะครับ เพราะว่าถ้าอย่างนั้นสันหลังมังกรจะไม่โผล่นะครับ ไม่โผล่และภูมิทัศน์เนี่ยจะไม่สวยนะครับ เที่ยวได้ตลอดทั้งปีครับ แต่ว่าต้องอยู่ภูมิอากาศด้วย สมมติถ้ามีพายุเข้าเนี่ยจะไม่รับลูกทัวร์นะครับ
ไม่ห่างกันนักเป็นที่ตั้งของเกาะเหลาตง ซึ่งตั้งอยู่เขตอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง ในอดีตเคยมีชาวบ้านอาศัยอยู่จำนวนมาก ปัจจุบันเป็นเกาะร้างเนื่องจากชาวบ้านอพยพหนีโรคระบาดเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่ที่นี่ยังคงพบร่องรอยการเคยอยู่อาศัย ทั้งถ้วยชามโบราณ ศาลเจ้าจีน ที่สำคัญคืออันนี้ล่ะค่ะ ทั้งไม้โบราณที่ถูกฝังไว้ใต้พื้นทราย ซึ่งพบอยู่บริเวณชายหาดหลายจุด ชาวบ้านบอกว่าคนโบราณเอาไว้ใช้เก็บปลาและอาหารทะเลที่หามาได้เป็นวิธีการถนอมอาหารอย่างหนึ่ง แทนการใช้ตู้เย็นในปัจจุบัน ซึ่งหาชมได้ยากแล้ว และกำลังผุพังไปตามกาลเวลา ก่อนกลับเรายังผ่านสันดอนทรายขนาดใหญ่เนื้อที่หลายไร่ ซึ่งจะโผล่ให้เห็นในช่วงเวลาเดียวกันกับทะเลแหวก หรือสันหลังมังกร ซึ่งชาวบ้านเรียกบริเวณนี้ว่าหอสีหลัง ซึ่งจะมีหอยหวานชุกชุม เป็นแหล่งทำมาหากินของชาวบ้าน ที่จะมาเก็บหอยหวานนำไปปรุงอาหารและขาย สร้างรายได้หล่อเลี้ยงครอบครัวอีกด้วยกนกนวลอินสมภักษร สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน